สวัสดีค่ะ พี่จุ๋มโสภิต again นะคะ วันนี้ก็มาทานไข่ทะเลค่ะ ไข่ทะเลนะคะ ไข่ทะเล เพราะมีน้องคนหนึ่งเขาทำไข่ทะเลให้ดูแต่เขาใช้ลูกชิ้นปลานะคะ แต่พี่จุ๋มใช้ mushroom ball ค่ะ mushroom ball นะคะ แล้วก็มีเส้น mung bean นะคะ เส้นถั่วเขียวค่ะ เนี่ยเป็นโปรตีนนะคะ เส้นถั่วเขียว แล้วก็มีไข่ มีไข่นะคะ แล้วก็มีผักอันนี้ค่ะ ผักเขาเรียกอะไร ผักกาด ผักกาดขาวผักกาดขาว ก็ต้องคิดเปลี่ยนภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทยค่ะ แล้วก็นี่ celery stick นะคะก้านของคึงช่ายอะค่ะ คึงช่ายนี่ดีมากๆเลยลดความดันนะคะ mushroom นี่ก็มีประโยชน์มากๆนะคะ แล้วในซุปนี้ก็มีผง mushroom นะคะผงเห็ด ซึ่งมีคุณค่าทางอาหาร แล้วก็มีbutternut squash ค่ะคล้ายๆฟักทองนะคะต้มใส่เข้าไปทำแล้วนะคะ บอกน้องผู้หญิงคนที่โชว์ให้พี่ดูอ่ะพี่บอกว่าเดี๋ยวพี่จะไปทำกินบ้างเพราะว่าสูตรนี้ไม่เคยทำกินค่ะนะคะเพิ่งเห็นน้องเขาทำก็เลยอ่ะวันนี้ดีมากๆไหนลองชิมสิแกงจืดใส่พริกไทยลงไปนะคะแล้วเครื่องดื่มก็มีกาแฟ กาแฟดำนี่ควรจะทานสัก4แก้วนะคะ นี่ burn ไขมันค่ะ แต่เราพี่จะกินหลังจากที่มันเย็นแล้วนะคะ เพราะว่าหลังจากอาหารด้วย เพราะพี่พอพี่ทานอาหารแล้วพี่จะทานยา กาแฟนี่จะกินช่วง2ชั่วโมงหลังจากทานอาหารแล้วนะคะ จะได้ช่วยสมองให้ไม่เป็นอัลไซเมอร์ค่ะ ไปช่วยบำรุงสมองนะคะ สารคาเฟอีน หรือว่าถ้ากินไม่มีคาเฟอีนก็ได้คนไหน ถ้าคนไหน sensitive กับ coffee แล้วนอนกินแล้วนอนไม่หลับอะไรทำนองนี้นะคะ ก็กินแบบ decaf ก็ได้ไม่มีคาเฟอีนนะคะอร่อย อาหารอันนี้ก็เต็มไปด้วย mushroom ball อร่อย เดี๋ยวต้องไปดูหน่อยว่าเขาใส่อะไรมั่งในถุงนะคะพี่เคยคิดว่า mushroom ball นี่เขาไม่อร่อยแต่อร่อยฮะกินแล้วมันอร่อยนะคะ เดี๋ยววันหลังจะไปดูรายละเอียดว่ามันใส่อะไรมั่งแล้วจะมาเล่าให้ฟังนะฮะ พี่ก็ลองอาหาร พวก plant based ทั้งหลายอะนะฮะ แต่พี่ยังกินไข่ยังกินปลาอยู่นะไข่ไก่กับปลาเนี่ยพี่ยังกินอยู่ นะคะเส้นวุ้นเส้นเนี่ย ก็มีโปรตีน เรายังต้องการเสริมกล้ามเนื้อนะคะ กล้ามเนื้อให้ร่างกายแข็งแรง แล้วก็เราก็ทาน โปรตีนจากไข่ถั่วลูกไก่ก็ได้ ก็ยังคุยกับข้างบ้านนะคะ ว่ายังกินไข่กับกินปลาอยู่ แต่อย่างอื่นก็เป็นผักหมดแล้ว ดีใจมากเลยค่ะ กินอาหารแล้วมัน ทำให้ร่างกายแข็งแรง แล้วก็ไม่ต้องเจ็บปวด เจ็บปวดจริงๆนะคะ เป็นโรคเกาต์กับเป็นโรค arthritis เนี่ย บางทีร่างกายมันแข็งตัวเดินไม่ได้อย่างเงี้ย นั่งนั่งนานๆเนี่ย stiff เลยนะคะ เดินออกไปลำบาก เราจะรู้เลยค่ะ ถ้าเรารู้จักเลือกกินนะฮะ ร่างกายก็จะแข็งแรง โอเคค่ะ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่จะต้องไป นั่งสมาธิแล้วค่ะ สวดธรรมจักรนั่งสมาธิค่ะ เป็นประจำค่ะ เอาบุญไปสู้กับ โรคภัยไข้เจ็บที่มาจากบาปในอดีตนะคะ เราไม่รู้เราไปทำอะไรไว้ โอเคค่ะ อร่อยมากนะ ทานกันค่ะ ทานอาหารที่มีผลดีต่อสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ คนไหนชอบก็คลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ ไปฝากผู้เฒ่าผู้แก่ซึ่งกำลังทรมานจะได้หายทรมานนะคะสวัสดีค่ะ